跨过山和大海，也穿过。
5 อันดับมือถือสายเกมเมอร์ในงบไม่เกิน 4,000 บาท จะมีรุ่นไหนบ้างก็ไปติดตามรับชมกันได้เลย สำหรับรุ่นแรกที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือ Xiaomi Redmi Note 9 เป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับสายเกมในระดับเริ่มต้นมากๆ ด้วย CPU อย่าง MediaTek Helio G85 GPU Mali G52 ถือว่าเป็น CPU และ GPU ที่ค่อนข้างแรง พร้อมกับมากับแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว และยังมีหน้าจอที่ใหญ่ถึง 6.5 นิ้วความละเอียด Full HD Plus Android 10 RAM 3 GB และ 4 GB หน่วยความจำภายใน 64 และ 128 กล้องหลัง 4 ตัว 48 ล้านพิกเซล 8 ล้านพิกเซล และอีก 2 ตัวมีความละเอียดที่ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียด 13 ล้านพิกเซล มีระบบสแกนใบหน้า และมีระบบสแกนลายนิ้วมือ พอร์ตเชื่อมต่อจะเป็นแบบ USB Type C พร้อมกับรองรับระบบชาร์จเร็ว 18 วัตต์ สำหรับราคาอาจจะเกิน 4,000 บาทมาบ้างเล็กน้อยนะครับ รุ่นนี้จะมีราคาเริ่มต้นที่ 4,100 บาท สำหรับสายเกม เน้นแบตเตอรี่ เน้นกล้องในงบ 4,000 บาท รุ่นนี้ไม่น่าจะทำให้เพื่อนๆผิดหวังอย่างแน่นอน สำหรับอันดับที่ 2 ก็จะเป็น Realme 6i ก็เป็นสมาร์ทโฟนที่เน้นในเรื่องของแบตเตอรี่ ระบบชาร์จเร็ว ในเรื่องของกล้อง CPU หรือว่าความเร็วก็ถือได้ว่าใกล้เคียงกับ Redmi Note 9 มากๆ โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด HD+ Android 10 CPU MediaTek Helio G80 GPU Mali G52 RAM 3 GB หน่วยความจำภายใน 64 รองรับ microSD card กล้องหลัง 4 ตัว 48 ล้านพิกเซล 8 ล้านพิกเซล อีก 2 ตัวจะมีความละเอียดที่ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล มีระบบสแกนใบหน้าและระบบสแกนลายนิ้วมือ สำหรับแบตเตอรี่ก็จะให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์และรองรับระบบชาร์จเร็ว 18 วัตต์ สำหรับราคาจะอยู่ที่ 4,099 บาท สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้มือถือสำหรับเล่นเกม ถ่ายรูป มีแบตเตอรี่เยอะๆ รองรับชาร์จเร็ว รุ่นนี้ก็น่าจะไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังอย่างแน่นอน มาต่อกันที่อันดับที่ 3 กับ Realme 5 เป็นรุ่นที่เน้นในเรื่องของ CPU ความจุแบตเตอรี่และกล้องหลัง 4 ตัว โดยจะมาพร้อมกับจอขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด HD+ Android 9 Pie CPU Snapdragon 665 RAM 3 GB และ 4 GB หน่วยความจำภายในจะให้มาที่ 64 และ 128 กล้องหลัง 4 ตัว 12 ล้าน 8 ล้าน และอีก 2 ตัวจะมีความละเอียดที่ 2 ล้าน กล้องหน้า 13 ล้านพิกเซล มีระบบสแกนใบหน้า มีระบบสแกนลายนิ้วมือ แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์แต่รุ่นนี้จะไม่รองรับระบบชาร์จเร็ว แต่ก็แลกมากับราคาที่ถูกกว่ารุ่นอื่นประมาณ 1,000 บาทโดยประมาณนะครับ จะมีราคาอยู่ที่ 3,100 บาท สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะมีงบไม่ถึง 4,000 บาท รุ่นนี้ก็ถือว่าเหมาะมากๆกับสายเกมในระดับเริ่มต้น ได้ CPU ที่แรงขนาดนี้ แบตเตอรี่เยอะขนาดนี้แต่ราคาแค่ 3,100 บาท ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆไปเลย อันดับที่ 4 Redmi 9 ก็เป็นมือถือที่เน้นในเรื่องของ CPU แบตเตอรี่ชาร์จเร็วแล้วก็หน้าจอ โดยจะมาพร้อมกับจอ 6.53 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Android 10 CPU MediaTek Helio G80 RAM 3 GB และ 4 GB หน่วยความจำภายใน 32 และ 64 กล้องหลัง 4 ตัว 13 ล้านพิกเซล 8 ล้านพิกเซล ตัวที่ 3 จะมีความละเอียดที่ 5 ล้านพิกเซล และตัวสุดท้ายมีความละเอียด 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล มีระบบสแกนใบหน้า มีระบบสแกนลายนิ้วมือ แบตเตอรี่ 5,020 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์ สำหรับราคาในปัจจุบันรุ่นนี้จะมีราคาเริ่มต้นที่ 3,200 บาท สำหรับคนที่เน้นเกม เน้นแบตเตอรี่ ระบบชาร์จเร็ว แล้วก็จอที่มีความละเอียด Full HD Plus รุ่นนี้ ก็ไม่น่าจะทำให้เพื่อนๆผิดหวัง สำหรับรุ่นสุดท้ายหรือว่าอันดับที่ 5 นั่นก็คือ Samsung Galaxy M11 รุ่นนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความแรง หรือว่าการเล่นเกม แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นเกมเป็นหลัก อาจจะเล่นบ้างเป็นบางครั้ง เน้นแบตเตอรี่เยอะดีไซน์หน้าจอแบบเจาะรู แล้วก็ชอบมือถือของ Samsung ชอบถ่ายวิดีโอ ก็ไม่น่าจะผิดหวังกับรุ่นนี้สำหรับสเปคก็จะมาพร้อมกับจอ 6.4 นิ้วแบบ Infinity O Display ความละเอียด HD Plus Android 10 CPU Snapdragon 450 RAM 3 GB หน่วยความจำภายใน 32 รองรับ microSD card กล้องหลัง 3 ตัว 13 ล้านพิกเซล 5 ล้านพิกเซล และ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล มีระบบสแกนใบหน้า มีระบบสแกนลายนิ้วมือ แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว 15 วัตต์ สำหรับราคาจะเริ่มต้นที่ 3,400 บาท ก็ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่า ในส่วนของราคาผมจะอิงจากทางออนไลน์เป็นหลักนะครับสำหรับเพื่อนๆที่หรือว่าท่านผู้ชมคนไหนที่จะซื้อหน้าร้านราคาอาจจะแพงกว่าประมาณ 100ถึง300 บาทโดยประมาณนะครับ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ผมก็อาจจะลงคลิปดึกหน่อยนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ
跨过山和大海，也穿过人山人海，我曾经拥有着的一切。转眼。